สายที่ออกคือ carry อะไรอ่ะ แทงมาลัมเบอร์ครับผมซับเองเกมนี้ กลับเข้าไปมึงอ่ะ ตีมันฆ่ามันฆ่ามันฆ่าดิโอ้ยอะไรมึงเนี่ยไอ้แรดแม่งเอ้ย
<laughs>
โอ้ยปวดหัว
ให้ความสนุกเป็นของเราและความทุกข์เป็นของเดอะเป็ด
แม่งไอ้ปวดหัวพี่เป็ดครับเหนื่อยไหมครับเหนื่อยดีมึงอย่าโยนดิขอร้องอย่าโยนไประวังระวังระวังเจ็บระวังเจ็บโอ้นาคอสโอ้นาคอสมึงอย่าง
เนี่ยเอาก่อเกิดมาแล้ว
มึงอะไรของมึงเนี่ยไอ้นาคอส มันโดนเข้าไปกูจะบอกว่าโอ้ไอ้แรด แต่ละตัว เอ้ย แม่งเอ้ย
ปวดหัวจังปวดหัวจัง
เดี๋ยวผมเล่นโลมที่แท้จริงให้ดูว่าโลมเขาเล่นกันยังไง เล่นให้ดูว่าโลมเขาเล่นกันยังไง มันผลักออกไปปะเพราะไม่ได้ ตัวนี้มันผิวอ่ะ
นี่มันอะไรกันเนี่ยให้ตายเถอะ
เอาเชี่ยเวน แหม
นี่พี่ผลักมันมาหาหนูทำไม
หนูก็ตีไปสิหนูไม่ตายหรอกหนูอยู่ในป้อม
ไม่นะ
ตายเฉยไปทำอะไรมาฝน
พี่ไม่อยู่ดูแลหนูเล่าโอ
แล้วหนูไปแหลมทำไมเล่า
้ยหนูไม่ได้แหลมซะหน่อย
แล้วหนูตายได้ไงอ่ะ
หนูไม่ได้แหลมซะหน่อย
โอ้หนูแหลมเนี่ยดูศพดิแหลม
มันฆ่า
หนูแหลมอ่ะแล้วบอกพี่ไม่ดูแลไม่กลับ
<laughs>
carry มา carry มา
แล้วหนูต้องไปไงหนูต้องตีป้อมหรือหนูต้องตี
เอามันฟิกหนีโอ้โหช้าแลดโคตรช้าเลยทำอะไรอยู่ โอ้ยังช้าเลย
หนูตีป้อมแล้ว ไม่นะมันมาแล้ว
พี่มา โอ้โหแม่งกูกับแรดแม่งไม่เข้ากันวะ พี่มีล้างพี่มีล้างหนีไปหนีไปหนีไป หนีไปหนีไปหนีไป อย่าทำแรดอย่าทำแรดโอ้ยไม่ทันแม่งเอ้ยแล้ว carry กูไปไหนวะเนี่ย โอ้ยฝน แม่งเอ้ยเลือดอย่างเต็มเลย ไอ้ carry เวน
พี่ด่าหนูเหรอ
ไฟก็ไม่เข้าเลือดก็เต็มแม่งเอ้ย เอามันฝน
เอาใคร
ใครก็ได้ฝน
โอ้ย
ฝนเอามันเอาตัวนี้พี่ผลักเอ้ยโหแม่งฟิกว่ะ
ไม่ ส
ได้อยู่
กิลไม่
ได้อยู่
กิล
พี่นี่ไปแล้วยิงไป
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไม่นะไม่นะอ๋อนาคอสของเราเอง
ฝนจะรวดไม่ต้องแล้ว ฝนข้างบน
บนไหนอะไรคือบนวะ
บนป้อมฝนป้อม
ไม่นะ
กลับเข้าไปมึงอ่ะ ตีมันฆ่ามันฆ่ามันฆ่าดิโอ๊ยอะไรมึงเนี่ยไอ้แรดแม่งเอ้ย
<laughs>
โอ๊ยปวดหัว
ให้ความสนุกเป็นของเราและความทุกข์เป็นของเดอะเป็ด
แม่งไอ้ปวดหัว ไประวังระวังระวังเจ็บระวังเจ็บโอ้โหนาคอสโอ้โหนาคอสมึงอย่าง หมดคำจะพูดเลยจังหวะนี้มึงอะไรของมึงเนี่ยไอ้นาคอส
พี่โรมดีหรือเปล่าพี่ปกป้องนาคอสดีหรือเปล่า
มันโดดเข้าไปกูจะบอกว่าโอ้ไอ้แรด แต่ละตัว เฮ้ย แม่งเฮ้ย
ปวดหัวจังปวดหัวจัง
ไปไหน
ตาม มาไอริเอ้ยระวังเยอะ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 
โอ้
เยอะมากอยู่ตรงนี้เยอะมากเยอะมากมันลง
เอ้ยพี่หนูหนีละ
skill ใส่พี่แล้วมันลง skill ใส่พี่แล้วเพื่อนอยู่ไหนโอ้เพื่อนยังไกลเลย
พี่
ผลจรวด
โอ้ย เฮ้ยไอริมันจะตายแล้วไอริไปไหน
โอเคโอเคพี่กลับแล้วพี่กลับก่อน โอ้เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนเมื่อกี้เพื่อนไม่ซ้อนถ้าเพื่อนซ้อนมึงไม่ต้องมาสบายดีไหมไอ้แรดไอ้หนู เล่นหน่อย
เอ้ ยไม่นะ พี
พี่อุ้ยโอ้โห
่
carry แม่งไม่ได้วะ
ไม่นะบัตรมาช่วยด้วย
เอ้ยลุมได้ปะ นาคอเติมเอ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วออกมาออกมาออกมาไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมันเยอะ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  กำหมัด พี่มาพี่มาพี่ยกให้โหเชี่ยโอ้โหนาคอส ไม่ไหววะเข้าตัวหลังได้ปะ
โอ้อะไรวะเนี่ย
เข้าตัวหลังเข้าตัวหลังสวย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 จัดสวยจัด
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วโอ้ เจ๊เจ๊
โอเคพี่ค้ำไว้ให้เอามันเอาตัวหลังเอาตัวหลังโอเคกลับไปเคลียร์บ้านคนหนึ่งเด
ตาเหี่ยวได้ พี่ไอลีไอลีไอลีช่วยด้วยไอลี
กลับไปเคลียร์บ้านคนหนึ่งกลับไปเคลียร์บ้านคนหนึ่ง ฝนตีบ้านฝนตีบ้านพี่คัดไว้ให้
นี่ไงฟอเรน ตีบ้านตีบ้านยังไงคลิปไม่เข้า
ตีบ้านตีบ้านเร็วตีบ้าน
เข้าแล้ว พี่บัตรมันมาพี่ปกป้องหนูยังไง
ฝนแล้วท่าสองแล้วแม่งเอ้ย speed ไป speed ไป
อุ้ย
ฝนโฟกัสการเคลียร์ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้เคลียร์ไป
เทียบก๊อตน่าหรอคะก๊อตน่าหรอคะ
ใช่เคลียร์ก่อนไปเคลียร์ก่อนไป
คือแบบพี่จะพูดตัวนี้ทำไมพี่ไม่พูดคำว่าก๊อต
เออเคลียร์ไปเคลียร์ไป ผมเจ็บว่ะ พี่ยกให้เล่นได้ปะพี่ยกให้โอเคสวยเอามันเอ้ยล่าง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 โอ้โหไม่มีใครสนใจเลยแม่ง
เฮ้ยจะตีละ ไม่นะ
<coughs> นาคอสนาคอสผมขอร้องเลิกเข้าไปก่อนทีนะใน fight อ่ะ โอ้โหเฮียกูเพิ่งพูดไม่ทันขาดคำ นาคอสมึงเล่นเป็นมะเนี่ย 1-6แล้วนะเว้ยแล้วมึงไม่ได้สายขวานมึงเข้าไปก่อนอย่างนั้นมึงจะบ้าเหรอ ไม่เป็นไงแล้วมึงเลือกมาทำไม
ไม่เป็นไงสุดยอด
มึงไม่เลือกตัวที่มึงเล่นเป็นล่ะ
เนี่ยเอาก่อเกิดมาแล้ว
พี่เป็ดครับเหนื่อยไหมครับเหนื่อยดีมึงอย่าโยนดิขอร้องอย่าโยนมันเหนื่อยมึงเล่นดีๆขอร้องนาคอสมึงเท่าไหร่แล้วเนี่ย ระวังฝน
เฮ้ยเฮ้ยบัสมาหาหนูบัสมันมาหาหนูไม่นะ
ระวัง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 
ตีบัสต่อตีบัสต่อ
โอเคข้างบนข้างบนข้างบน โฟกัสการโฟกัสบ้านหน่อยโฟกัสบ้านหน่อยเฮ้ยไอ mage มันหลุด mage มันหลุด เล่นหน่อยเล่นหน่อยมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย เล่นหน่อยเล่นหน่อยตามผมมาหน่อยตามผมมาหน่อยผมยกสองผมผลักหมดมาเร็ว ตามมาเออมันมีก่อเกิดโฟกัสหน่อยมันมีก่อเกิด
แมงเอิร์ธ
มาหน่อยมาหน่อยโอ้ยชิบกูผลักไปทำไมวะเนี่ย ทำกลางมาทำกลางขึ้นมาทำกลางขึ้นมาตีบ้านหน่อยตีบ้านหน่อยมันเจ็บมากตีบ้านหน่อย ตีบ้านหน่อยตีบ้านหน่อย12วิผมมียก ระวังระวัง
เอ้ยไม่เป็นไรฝึกปาก
จบได้ป่าวะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ออกมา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 ให้หมดออกมาให้หมดออกมาให้หมด ไปเข้า dark ไปเข้า dark ไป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  ต่อมันต่อมันต่อมันต่อเฉยๆต่อเฉยๆเชี่ยแม่งเจ็บมะเนี่ยแม่งเจ็บมะเนี่ย แม่งเจ็บมะเนี่ยมาหน่อยดิมาหน่อยดิรับหน่อยรับหน่อย เล่นหน่อย พี่รับไปให้พี่รับให้พี่รับให้ พี่ไอ้นี่44แล้วพี่ชนมันฆ่ามันหน่อยโอ้โหแรดต่อยว่าวแรด
เอ้ยเอ้ยไอ ลีไอลี
เดี๋ยวฝนพี่บอกให้เคลียร์คลิปเสร็จแล้วมาหาพี่แม่งเอ้ยโอ้
ไอลีมันเข้าไอลีเข้าจะไปแล้วเห็นไอลีก็เลยกลับมาพี่ชายใจเย็น เฮ้ย
ไม่นะมันแค่รับเลนก็ได้เลนนั้นนะไม่ต้องไปหมดก็ได้เมื่อกี้ชนะแล้วเมื่อกี้ถ้ามาสักคนเดียวคือชนะแล้ว ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเล่นข้างในก็ได้นะเล่นข้างในดีกว่า นะคอส speed ไปค่อยๆ speed
แป๊บนึงนะพี่หนูเดินช้ามาก
แรด เออรู้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเคลียร์เอ้ยเดี๋ยวฟอร์เรนดีว่ะ ผมยกให้
โอ้ย
เอาตัวนั้นดิเออเอาไหม อย่าเอออย่ามันกลับสวยโอเคมันก่อเกิดมันก่อเกิดมันก่อเกิด มันก่อเกิดโอเคเคลียร์ก๊อตเคลียร์ก๊อต นาคอส speed ให้ผมหน่อย ทุกคนเคลียร์ก๊อต เคลียร์ก๊อตไป เดี๋ยวผมเช็คขวาให้ เฮ้ยระวังนาคอสอย่าตายอย่าตายนาคอสเลิกบวกทีมึงบวกกับบัตไม่ได้เว้ยคือตัวมึงสู้บัตไม่ได้เลยเวลาเข้าวงเข้าพุ่มอะระวังตัวนิดนึงนะฮะเดี๋ยวฟอร์เรนใจเย็นฟอร์เรนฟอร์เรนมันไม่ได้เว้ยโอ้โหเชี่ยได้ตัวหนึ่งก็ยังดี ระวังไอริตุ๋ยบ้าน
ไม่นะไม่นะ
ยากแล้วอะตรงเนี้ยเราเคลียร์ไม่หมดอะ carry หน่อย carry หน่อย carry มันไอ้นี่ป้อม
ไม่นะ
โอ้ย โอ้ ยอะไรวะเนี่ยกูเล่นกับอะไรวะเนี่ย นี่มันยิ่งกว่าคำว่าเล่นไม่เป็นแล้วโคตรโยนเลย โยนชิบหายเลยแรดแม่งก็ต่อยไม่เคยโดนนาคอสมึง1-10มึงเล่นยังไงนาคอส1-10บวกจังเลยมึงเข้าก่อนมึงเข้าก่อนมึงเป็นนาคอส กูคือแทงมึงคือ assassin แม่งเอ้ย เฮ้ยหงุดหงิดฟอร์เรนมึงก็โชว์จังเลยเลิกโชว์บ้างรู้ว่าเล่นเก่งแต่มึงเลิกโชว์ทีมึงรอทีมึงเข้าแบบรอพร้อมเพื่อนได้ไหม แม่งเอ้ยฝนนี่ก็แบบ ไม่อยากจะพูด